ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
ระบบแจ้งเตือนภัยฉุกเฉิน Cell:Broadcast Service ผ่านมือถือครั้งแรกในไทยค่ะ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยค่ะว่า ผลสำเร็จจากการบูรณาการความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.และบริษัท True Corporation จำกัด ได้ร่วมกันจัดทำ Cell:Broadcast Service หรือ ซี บี เอส ระบบเตือนภัยฉุกเฉินในพื้นที่จริงครั้งแรกในประเทศไทย ซึ่งเป็นระบบแจ้งเตือนภัยฉุกเฉินที่ทั่วโลกใช้งาน มีวิธีการใช้งานและประโยชน์ดังนี้ค่ะสามารถส่งข้อความเตือนภัยไปยังโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้บริการทุกเครื่อง ทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย สามารถรับข้อความได้พร้อมกันทันทีค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพในการรับมือกับเหตุฉุกเฉินต่างๆอย่างทันท่วงที ช่วยสร้างความมั่นคงปลอดภัย และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย และนักท่องเที่ยวต่างชาติ ระบบเตือนภัยฉุกเฉิน ซี บี เอส สามารถแจ้งเตือนภัยฉุกเฉินได้ ห้า ภาษาค่ะ ทั้งไทย อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น และรัสเซีย ครอบคลุมผู้ใช้บริการโทรศัพท์มือถือทุกเครือข่ายในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนล่วงหน้า โดยจะส่งข้อความแจ้งเตือนภัยในรูปแบบ ข้อความ ตัวอักษร รูปภาพ และเสียง มีสัญญาณเสียงและข้อความที่แสดงบนหน้าจอ หรือ ป๊อปอัพ รองรับ Text to Speech เทคโนโลยีช่วยเหลือที่อ่านออกเสียงข้อความ ทำให้มีประโยชน์ต่อการแจ้งเตือนแก่ผู้มีความบกพร่องทางการมองเห็นค่ะสำหรับระบบแจ้งเตือนภัยฉุกเฉินหรือ ซี บี เอส สามารถตั้งระดับการเตือนได้ ห้า ระดับตามฟังก์ชันการใช้งานค่ะ โดยใช้ความร่วมมือกับฐานข้อมูลของภาครัฐประกอบด้วย การแจ้งเตือนระดับชาติ Nation Alert การแจ้งเตือนระดับสูงสุด ความสำคัญมากสุด และทุกคนในทุกพื้นที่เสาสัญญาณครอบคลุมจะทราบเหตุทันที การแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน Emergency Alert การแจ้งเตือนภัยพิบัติต่างๆ เช่นภัยสึนามิ แผ่นดินไหว น้ำท่วมฉับพลัน หรือภัยจากคนร้าย การแจ้งเตือนคนหาย Amber Alert ระบบตั้งเตือนข้อมูลเมื่อมีเด็กหายหรือคนหาย รวมทั้งการลักพาตัว เพื่อให้ประชาชนทราบข่าวเฝ้าระวังและช่วยเจ้าหน้าที่ภาครัฐสังเกตการรายงานผล ถ้าพบคนหายหรือคนร้าย ความปลอดภัยสาธารณะ Public Safety ระบบการแจ้งเตือนความปลอดภัยสาธารณะในพื้นที่หรือการเฝ้าระวัง กรณีแจ้งคนที่อยู่อาศัยชุมชนและผู้สัญจรผ่านพื้นที่นั้น และการแจ้งเตือนทดสอบ Test Alert ระบบทดสอบการแจ้งเตือนตามวัตถุประสงค์เฉพาะกิจต่างๆ โดยสามารถใช้งานเพื่อทดสอบก่อนขยายผลสู่การเฝ้าระวัง และแจ้งเตือนในระดับต่างๆต่อไปค่ะทั้งนี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี ได้กล่าวว่า เนื่องจากเป็นระบบใหม่ในประเทศไทย จึงต้องมีการเตรียมความพร้อมเรื่องอุปกรณ์และการติดตั้งทั่วประเทศ โดยคาดการไว้ว่าจะแล้วเสร็จประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อระบบพร้อมใช้งานเต็มรูปแบบ ประชาชนทั่วประเทศ จะได้รับการแจ้งเตือนภัยฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพ และปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะด้านนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการสร้างความปลอดภัยให้คนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ และชื่นชมการทำงานร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการพัฒนาระบบเตือนภัยฉุกเฉิน ที่เป็นเครื่องมือสำคัญ ในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ ด้านสาธารณภัยของประเทศ ทั้งที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติ และการกระทำของมนุษย์ พร้อมสั่งการให้ต่อยอดเพิ่มความปลอดภัยให้คนไทย และนักท่องเที่ยวในทุกพื้นที่ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทาง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช